สวัสดีครับร้านจักรยานมะยมไบค์นะครับวันนี้รีวิวจักรยานเสือหมอบ ยี่ห้อ Giant นะครับ รุ่น SCR1 นะครับ ตัว SCR1 คันนี้สเปคเฟรมเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตะเกียบ เป็นตะเกียบคาร์บอนนะครับ ล้อเป็นล้ออลูมิเนียมขอบสูง 40 มิล ครับแล้วก็ชุดขับ เป็นชิมาโน่โซล่านะครับ สเต็มครับ จานหน้าเป็นของชิมาโน่โซล่า แล้วก็สับจานหน้าชิมาโน่โซล่านะครับ สวยนะ ตีนผีให้มาเป็นชิมาโน่โซล่า เฟืองหลังชิมาโน่9 speed นะครับ คันนี้เป็นไซส์ S นะครับเหมาะสำหรับคนสูง 165 ถึง 170 นะครับ ราคาไม่แพงครับคันนี้ สภาพสวยด้วยผม ขายอยู่ที่ 10,900 นะครับรวมจัดส่ง สำหรับท่านใดที่สนใจ ติดต่อได้ที่ 0971504619 ครับ ฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ